สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ ในวันนี้ jk มาแนะนำให้ชมกับรถยนต์ราคามิตรภาพนะคะทุกท่าน เบาๆค่ะ ราคาพอกับมอไซค์เลยทีเดียว แต่ไปใช้งานได้ดีกว่าแน่นอนนะคะ จัดไปค่ะแบบถูกๆนะคะ ถูกใจด้วยนะคะทุกท่าน สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ Honda Civic ตาโต เครื่องยนต์ วีเทค นะคะ สีไม่ค่อยสวยค่ะ คันนี้ทรงสวยนะคะ แอร์เย็นค่ะไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เดินทางใกล้เดินทางไกลนะคะ นั่งไปแอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ มีดิสเบรกสี่ล้อ ยางใหม่ค่ะ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ สภาพโดยรวมก็ตามในรูปนี้เลยนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ ภาษีพรบปี หกหก นะคะ ตอนนี้ขาดแล้วนะคะ แต่สามารถไปต่อกันได้นะคะ ไปต่อทำเรื่องวันโอนทีเดียวเลยก็ได้ค่ะทุกท่าน สะดวกครบจบในที่เดียวนะคะ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท Honda Civic ตาโตเครื่องยนต์ประหยัดด้วยนะคะ วีเทค ค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าไปดูตัวจริงได้ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ อยู่แถวแยกสวนสมเด็จค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ตรงใต้คลิปนะคะ คำอธิบายเพิ่มเติมเลยค่ะ เข้าไปรับชมรายละเอียดกันก่อน ถ้าถูกใจยังไงนัดหมายเข้าไปชมตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านขอแนะนำให้เดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ